นักลงทุนต้องห้ามพลาด ที่ดินเปล่าแปลงนี้ ติดริมน้ำ ติดหมู่บ้านหรู ทำเลทอง ใจกลางสนามจันทร์ บอกเลย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย วันนี้เราพามาชมที่ดินทำเลสุดปัง ถนนยิงเป้าใต้ อำเภอเมืองนครปฐม ขนาด 1 ไร่ 2 งาน 69 ตารางวา รูปแปลงสามเหลี่ยมริมคลอง ลมดี บรรยากาศ feel รีสอร์ท ติดหมู่บ้านมัณฑนา ใกล้ศูนย์ราชการ ผังเมืองสีชมพู ทำคาเฟ่ร้านอาหารได้เลย ทำเลคนเยอะใจกลางเมือง ไปเซ็นทรัลแค่ไม่กี่นาที ซื้อเก็บขึ้นราคาไว ศักยภาพสูง ขายเพียง 8.8 ล้าน ต่อรองได้ด้วยนะ สถานที่ใกล้เคียง หมู่บ้านมัณฑนา ศาลากลางนครปฐม เซ็นทรัลนครปฐม ศูนย์ราชการ อบจ.นครปฐม ใครมองหาที่ทำธุรกิจ ทำคาเฟ่ หรือที่ดินเก็บไว้ลงทุน ต้องรีบเลยค่ะ ทักแชทมาคุยกันได้เลย นักขายใจดีรออยู่ค่ะ นัดชมสถานที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ คุณจี 092 618 9924 Line ID CHAMP 528 www.thaipropertyinvestor.net.